ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้า จงมีแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงมีพระญาณอันหาที่สุดมิได้ ด้วยเสียงเกล้า ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้า จงมีแด่พระธรรมอันประเสริฐ ซึ่งเป็นเครื่องนำออกจากภพ ด้วยเสียงเกล้า ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้า จงมีแด่พระสงฆ์ผู้ปราศจากกิเลสทั้งปวง และเป็นบ่อกเกิดแห่งคุณความดีด้วยเสียงเกล้า ขอความสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ใจบุญใจกุศลทุกๆท่านนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ ห้า เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรื่องราวที่จะได้รับฟังกันในวันนี้ก็มาจากพระสุตตันตปิฎก อยู่ในขุททกนิกาย คาถาธรรมบทนะคะ จะเป็นพระสูตรเรื่องสั้นๆสองเรื่อง ซึ่งมาจากมลวรรค เรื่องแรกก็คือเรื่องพระโลฬุทายีเถระ ส่วนเรื่องที่สองก็เรื่องกุลบุตรคนใดคนหนึ่ง เรามาฟังเรื่องแรกนะคะ เรื่องพระโลฬุทายีเถระ พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันมหาวิหาร ทรงปรารภพระโลฬุทายีเถระ แล้วก็ตรัสพระธรรมเทศนาว่า อสัชฌายมลามันตา เป็นต้น ดังได้สดับมา พวกชาวเมืองที่เป็นอริยสาวกประมาณห้าโกฏ ซึ่งอาศัยอยู่ในพระนครพาราณสี ถวายทานในเวลาก่อนภัต แล้วก็ในเวลาหลังภัต จากนั้นก็จะถือวัตถุทั้งหลายมีเนยใสน้ำมัน น้ำผึ้ง น้ำอ้อย แล้วก็ผ้าเป็นต้นนะคะ เพื่อที่จะไปยังวิหาร ปรารถนาที่จะฟังธรรมกถาอยู่ ก็ในเวลาฟังธรรมเสร็จแล้ว ก็เดินกลับไป ย่อมกล่าวคุณของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ พระโลฬุทายีเถระ ครั้นสดับถ้อยคำของอริยสาวกเหล่านั้นแล้ว จึงพูดว่า พวกท่านฟังธรรมกถาของพระเถระทั้งสองนั้น ยังกล่าวถึงเช่นนี้ หากได้ฟังธรรมกถาของฉัน แล้วจะกล่าวอย่างไรหนอแล ชาวเมืองเมื่อได้ยินถ้อยคำของท่านแล้ว ก็คิดว่า พระเถระแม้นี้จักเป็นพระธรรมกถึกองค์หนึ่ง พวกเราจักฟังธรรมกถาของพระเถระแม้นี้จึงจะควร ทีนี้วันหนึ่งพวกชาวเมืองก็อาราธนาพระเถระว่า ท่านขอรับ วันนี้เป็นวันฟังธรรมของพวกกระผม ทำการถวายทานแก่พระสงฆ์แล้วก็พูดว่า ท่านขอรับ ขอท่านพึงกล่าวธรรมกถาในกลางวันเถิด ฝ่ายพระเถระนั้นก็รับนิมนต์ของพวกชาวเมืองนั้น เมื่อถึงเวลาพวกชาวเมืองนั้นก็ได้มาในเวลาฟังธรรม แล้วก็พูดว่า ท่านขอรับ ขอท่านจงกล่าวธรรมแก่พวกกระผมเถิด พระโลฬุทายีเถระนั่งบนอาสนะแล้ว ก็จับพัดอันวิจิตรสั่นอยู่ เพราะไม่รู้บทธรรมแม้บทหนึ่ง จึงพูดขึ้นว่า ฉันจักสวดสรภัญญะ ขอภิกษุรูปอื่นจงกล่าวธรรมกถา ดังนี้แล้วก็ลงจากอาสนะ ชาวเมืองพวกนั้นก็นิมนต์ภิกษุรูปอื่นให้กล่าวธรรมกถา แล้วก็นิมนต์พระโลฬุทายีขึ้นอาสนะอีก เพื่อต้องการให้สวดสรภัญญะ พระโลฬุทายีนั้นไม่เห็นบทธรรมอะไรอะไรแม้อีก จึงพูดว่า ฉันจะกล่าวในเวลากลางคืน ขอภิกษุรูปอื่นจงสวดสรภัญญะ แล้วก็ลงจากอาสนะ ชาวเมืองพวกนั้นก็ไปนิมนต์ภิกษุรูปอื่นให้สวดสรภัญญะ แล้วก็กลับมานิมนต์พระโลฬุทายีมาอีกในเวลากลางคืน พระเถระนั้นก็ยังไม่เห็นบทธรรมอะไรอะไรในเวลาแม้กลางคืนนั้น จึงพูดว่า ฉันจะกล่าวในเวลาใกล้รุ่งเทียว ขอภิกษุรูปอื่นจงกล่าวในเวลากลางคืน แล้วก็ลงจากอาสนะนะคะ เพราะว่ายังเทศนาไม่ได้ ก็เลยขอให้ภิกษุรูปอื่นแสดงธรรมไปก่อน ชาวเมืองพวกนั้นก็นิมนต์ภิกษุรูปอื่นให้กล่าวแล้ว ครั้นในเวลาใกล้รุ่งก็นิมนต์พระโลฬุทายีเถระนั้นมาอีก พระเถระนั้นแม้ในเวลาใกล้รุ่งก็ยังไม่ได้เห็นบทธรรมอะไรอะไรที่จะแสดงธรรมได้ มหาชนจึงถือวัตถุทั้งหลายมีก้อนดินและท่อนไม้เป็นต้น แล้วก็คุกคามว่า พระอันธพาล เมื่อพวกข้าพเจ้ากล่าวสรรเสริญพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ ท่านก็พูดอย่างนี้และอย่างนี้ บัดนี้เหตุไรจึงไม่พูด ดังนี้แล้วก็ติดตามพระเถระผู้หนีไป พระเถระนั้นก็หนีไปตกลงในเวจกุฎีแห่งหนึ่ง ก็คือหลุมส้วมนะคะ มหาชนสนทนากันว่า พระโลฬุทายี เมื่อถ้อยคำสรรเสริญคุณพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะเป็นไปอยู่ ก็อวดอ้างประกาศความที่ตนเป็นธรรมกถึก เมื่อชาวเมืองทำการสักการะแล้วพูดว่า พวกกระผมจักฟังธรรม พระเถระนั่งบนอาสนะถึงสี่ครั้ง แต่ไม่เห็นบทธรรมอะไรอะไรที่สมควรจะพึงกล่าว จึงถูกชาวเมืองถือวัตถุทั้งหลาย มีก้อนดินและท่อนไม้เป็นต้น คุกคามว่า ท่านถือตัวเทียบเท่ากับพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะเถระ ผู้เป็นเจ้าของพวกเรา จึงไล่ให้หนีไปตกลงในเวจกุฎีแล้ว พระศาสดาเสด็จมาแล้วก็ตรัสถามว่า ภิกษุทั้งหลาย บัดนี้พวกเธอนั่งประชุมกันด้วยเรื่องอะไร เมื่อภิกษุกราบทูลว่าด้วยเรื่องชื่อนี้ พระพุทธองค์จึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย มิใช่แต่ในกาลบัดนี้เท่านั้น แม้ในกาลก่อน โลฬุทายีนี้ก็จมลงในหลุมคูถเหมือนกัน ดังนี้แล้วก็ทรงนำอดีตนิทานมาตรัสว่า หมูได้กล่าวท้าราชสีห์ว่า ดูก่อนสหาย เราก็มีสี่เท้า แม้ท่านก็มีสี่เท้า จงกลับมาสู้กันก่อนเถิดสหาย ท่านกลัวหรือจึงหนีไป ราชสีห์ก็กล่าวว่า ดูก่อนหมู ท่านเป็นสัตว์สกปรก มีขนเหม็นเน่า มีกลิ่นเหม็นฟุ้งไป ดูก่อนสหาย ถ้าท่านประสงค์จะสู้รบกับเรา เราก็จะให้ชัยชนะแก่ท่าน หมายความว่าราชสีห์นั้นเป็นสัตว์สะอาด เมื่อได้กลิ่นตัวหมูซึ่งไปคลุกคูถเหม็นก็คืออุจจาระเหม็นมา เพื่อจะต่อสู้กับราชสีห์นั้น ราชสีห์ก็เดินหนีไปพร้อมกับกล่าวว่า หากท่านไม่เปื้อนคูถ เราจะฆ่าท่านเสียตรงนี้แหละ แต่บัดนี้เราไม่อาจกัดตัวท่านด้วยปาก หรือเหยียบตัวท่านด้วยเท้า เราให้ท่านชนะแล้ว ดังนี้แล้ว พระศาสดาก็ตรัสว่า ราชสีห์ในกาลนั้นได้เป็นสารีบุตร สุกรได้เป็นโลฬุทายี พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วก็ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายโลฬุทายี เรียนธรรมมีประมาณน้อยแท้ อนึ่งมิได้ทำการท่องเลย การเรียนปริยัติอย่างใดอย่างหนึ่งแล้ว ไม่ทำการท่องปริยัตินั้นเป็นมลทินแท้ ดังนี้แล้วจึงตรัสพระคาถานี้ว่า อสชฺฌายมลา มนฺตา อนุฏฐานมลา ฆรา มะลัง วณฺณสฺส โกสชฺฌํ ปมาโท รกขโต มะลัง แปลความว่า มนต์ทั้งหลายมีอันไม่ท่องบ่นเป็นมลทิน เรือนมีความไม่หมั่นเป็นมลทิน ความเกียจคร้านเป็นมลทินของผิวพรรณ ความประมาทเป็นมลทินของผู้รักษา อรรถกถาจารย์อธิบายว่า บทว่า อสชฺฌายมลาเป็นต้น หมายความว่า เพราะปริยัติคือศิลปะอย่างใดอย่างหนึ่ง เมื่อบุคคลไม่ท่องไม่ประกอบเนืองๆ ย่อมเสื่อมสูญ หรือไม่ปรากฏติดต่อกัน ฉะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า มนต์ทั้งหลายมีอันไม่ท่องบ่นเป็นมลทิน เรือนมีอันไม่หมั่นเป็นมลทิน อันนี้ก็หมายความว่า ขึ้นชื่อว่าเรือนของบุคคลผู้ครองเรือน ลุกขึ้นเสร็จสรรพแล้ว ไม่ทำกิจมีการซ่อมแซมเรือนที่ชำรุดเป็นต้น ย่อมพินาศ ฉะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า เรือนมีอันไม่หมั่นเป็นมลทิน ส่วนบทที่ว่าความเกียจคร้านเป็นมลทินของผิวพรรณ ก็เพราะกายของคฤหัสถ์หรือบรรพชิต ผู้ไม่ทำการชำระสรีระหรือชำระบริขาร ด้วยอำนาจความขี้เกียจ ย่อมมีผิวพรรณมัวหมอง ฉะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่าความเกียจคร้านเป็นมลของผิวพรรณ ส่วนบทที่ว่าความประมาทเป็นมลทินของผู้รักษา เช่นเมื่อบุคคลรักษาโคอยู่นั้น หลับหรือเล่นเพลินด้วยอำนาจของความประมาท โคเหล่านั้นย่อมถึงความพินาศ ด้วยเหตุเช่นวิ่งไปสู่ในที่ที่ไม่ใช่ท่าเป็นต้น จะมีอันตรายจากสัตว์ร้ายบ้าง จากโจรบ้างเป็นต้น หรือด้วยอำนาจของโคจากการก้าวลงสู่ที่ทั้งหลาย มีนาข้าวสาลีเป็นต้นของชนพวกอื่น แล้วเคี้ยวกินบ้าง เช่นนี้ ย่อมทำให้ตนนั้นได้อาชญาบ้าง ได้การบริภาษบ้าง เป็นต้น ก็อีกอย่างหนึ่ง กิเลสทั้งหลายล่วงล้ำเข้าด้วยอำนาจความประมาท ย่อมยังบรรพชิตผู้ไม่รักษาทวารหก คือตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ทำให้คลาดเคลื่อนจากคำสอน ฉะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสว่าความประมาทเป็นมลทินของผู้รักษา เพราะความประมาทเป็นที่ตั้งของมลทิน ด้วยการนำความพินาศมาสู่นั่นเอง ในการจบพระธรรมเทศนาชนเป็นอันมากก็บรรลุอริยผลทั้งหลาย มีโสดาปัตติผลเป็นต้นดังนี้แล เรื่องพระโลฬุทายีเถระก็จบลงนะคะ ส่วนพระสูตรที่สองที่จะฟังกันวันนี้ก็อยู่ในมลวรรคเหมือนกัน เป็นเรื่อง กุลบุตรคนใดคนหนึ่ง เรื่องก็มีอยู่ว่า พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเวฬุวันวิหาร ทรงปรารภกุลบุตรคนใดคนหนึ่ง แล้วก็ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า มลิฏฐิยา ทุจจริตังเป็นต้น ดังได้สดับมา มารดาและบิดานำกุลสตรี ผู้มีชาติเสมอกันมาเพื่อกุลบุตรนั้น นางได้เป็นหญิงมักประพฤตินอกใจสามี ก็คือว่าพ่อแม่เนี่ยนะคะ ได้นำผู้หญิงเข้ามาให้แต่งงานกับบุตรชายของตน จำเดิมแต่วันที่นางมาแล้ว กุลบุตรนั้นละอาย เพราะการประพฤตินอกใจของนาง ไม่อาจจะเข้าถึงความเป็นผู้เผชิญหน้าของใครได้ จึงเลิกทำกุศลทั้งหลาย มีการบำรุงพระพุทธเจ้าเป็นต้น โดยการล่วงไปสองสามวัน กุลบุตรนั้นก็ได้ไปเข้าเฝ้าพระศาสดา ถวายบังคมแล้วก็นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง เมื่อพระศาสดาถามว่า อุบาสกเพราะเหตุไร เราจึงไม่ใคร่เห็นท่าน กุลบุตรนั้นจึงกราบทูลเรื่องราวแก่พระศาสดาแล้วนั้น ลำดับนั้นพระศาสดาตรัสกับกุลบุตรนั้นว่า อุบาสก แม้ในกาลก่อนเราก็ได้กล่าวแล้วว่า ขึ้นชื่อว่าสตรีทั้งหลายเป็นเช่นกับแม่น้ำเป็นต้น บัณฑิตไม่ควรทำความโกรธในสตรีเหล่านั้น แต่ท่านจำไม่ได้ เพราะความเป็นผู้อันภพปกปิดไว้ อันกุลบุตรนั้นก็ได้ทูลอาราธนาพระศาสดาให้ตรัสชาดกให้พิสดารว่า ธรรมดาสตรีในโลกเหมือนแม่น้ำ หนทาง ลงดื่มสุรา ที่พักและบ่อน้ำ เวลาย่อมไม่มีแก่สตรีเหล่านั้น ที่พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าหญิงที่ประพฤตินอกใจสามีนั้น เปรียบหญิงนั้นเหมือนกับของห้าอย่างนะคะ อย่างที่หนึ่งก็คือเหมือนกับแม่น้ำ เพราะว่าแม่น้ำนั้นมีท่ามาก เป็นสถานที่สาธารณะ ไม่ว่าจะเป็นชนชั้นต่ำ มีจัณฑาลเป็นต้น หรือคนชั้นสูง มีกษัตริย์เป็นต้น เป็นผู้มุ่งมาเพื่อจะอาบน้ำ ในบรรดาคนเหล่านั้น ใครๆชื่อว่าจะอาบไม่ได้ไม่มีเลย สอง เปรียบเหมือนหนทางใหญ่ อธิบายว่า แม้หนทางใหญ่ก็เป็นทางสาธารณะสำหรับคนทั้งปวง ใครๆที่จะชื่อว่าไม่ได้เดินทางนั้นก็ไม่มี สาม นั้นเปรียบหญิงเหมือนกับโรงดื่มสุรา เพราะจัดเป็นสถานที่สาธารณะแก่คนทั่วไป ใครๆเมื่อปรารถนาจะดื่มก็มีสิทธิ์เข้าไปในโรงเหล้านั้นได้ทั้งหมด สี่ เปรียบหญิงนั้นเหมือนกับเป็นที่พัก ด้วยว่าผู้ที่ปรารถนาบุญได้สร้างเอาไว้ เพื่อเป็นที่พักอาศัยของมนุษย์ทั้งหลาย ในที่นั้นๆก็เป็นสถานสาธารณะ ใครๆจะไม่ได้เข้าไปในที่พักนั้นก็มิได้มี ห้า เปรียบหญิงนั้นเหมือนบ่อน้ำ ด้วยว่าที่เขาตั้งตุ่มสำหรับน้ำดื่ม ใกล้หนทางใหญ่ที่สร้างขึ้นไว้ ก็เป็นของสาธารณะสำหรับคนทั่วไป ใครๆจะไม่ได้ดื่ม น้ำดื่มในที่นั้นก็มิได้มี เพราะเหตุนั้นบัณฑิตทั้งหลายย่อมไม่โกรธเคืองหญิงเหล่านั้น ด้วยว่าเป็นของสาธารณะสำหรับคนทั่วไป คือเป็นเช่นกันกับแม่น้ำ หนทาง โรงดื่มสุรา ที่พัก และบ่อน้ำ ดังนี้แล้ว พระศาสดาก็ตรัสต่ออีกว่า ก็อุบาสก ความเป็นผู้มักประพฤตินอกใจ เป็นมลทินของสตรี ความตระหนี่เป็นมลทินของผู้ให้ทาน อกุศลกรรมเป็นมลทินของสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้และโลกหน้า เพราะอาจว่าเป็นเครื่องยังสัตว์ให้ฉิบหาย แต่อวิชชาเป็นมลทินอย่างยอดยิ่งกว่ามลทินทั้งปวง ดังนี้แล้วก็ได้ทรงภาษิตพระคาถาเหล่านี้ว่า มลิฏฐิยา ทุจริตัง มัจเฉรัง ทะทะโตมะลัง มะลาเว ปาปกาธัมมา อัสมิงโลเกปะถัมหิจะ ตะโตมะลามะละตะรัง อวิชชาปะระมังมะลัง เอตังมะลังปะหันตวานะ นิมมะลาโหทะภิกขโว แปลความว่า ความประพฤติชั่วเป็นมลทินของสตรี ความตระหนี่เป็นมลทินของผู้ให้ ธรรมอันลามกทั้งหลายเป็นมลทินแลทั้งโลกนี้และโลกหน้า เราจะบอกมลทินอันยิ่งกว่ามลทินนั้น อวิชชาเป็นมลทินอย่างยิ่ง ภิกษุทั้งหลาย ท่านทั้งหลายละมลทินนั้นได้แล้ว ย่อมเป็นผู้หมดมลทิน อรรถกถาจารย์ท่านอธิบายว่า ความประพฤติชั่วในพระคาถานี้ก็คือความประพฤตินอกใจ ก็แม้สามีย่อมขับไล่สตรีผู้มักประพฤตินอกใจออกไปเสียจากเรือน สตรีนั้นเมื่อไปสู่สำนักของมารดาบิดา ก็ถูกมารดาบิดาขับไล่ว่า เจ้าไม่มีความเคารพในตระกูล เราไม่อยากเห็นแม้ด้วยในตาทั้งสอง สตรีนั้นก็จักหมดที่พึ่งเที่ยวไปถึงความลำบากมาก เพราะเหตุนั้นพระศาสดาจึงตรัสว่าความประพฤติชั่วของสตรีนั้นเป็นมลทิน ทีนี้บทว่าความตระหนี่เป็นมลทินของผู้ให้ ก็คือเมื่อบุคคลใดในเวลาไถนาอยู่นั้นคิดอยู่ว่าเมื่อนานี้สมบูรณ์แล้ว เราจักถวายภัตทั้งหลายมีสลากภัตเป็นต้น ครั้นเมื่อข้าวผลิตผลแล้ว ความตระหนี่ก็เกิดขึ้น ห้ามจิตอันสัมปยุตด้วยจาคะ ก็คือทำจิตให้มีความไม่อยากที่จะให้นะคะ บุคคลนั้นเมื่อจิตสัมปยุตด้วยจาคะไม่งอกงามขึ้น ด้วยอำนาจของความตระหนี่ คือไม่คิดอยากให้แล้วนะคะ ด้วยเกิดจากความตระหนี่หวงแหนไว้นั่นเอง ย่อมไม่ให้สมบัติสามอย่าง คือมนุษย์สมบัติ ทิพยสมบัติ และนิพพานสมบัติ เพราะฉะนั้นพระศาสดาจึงตรัสว่าความตระหนี่เป็นมลทินของผู้ให้ ส่วนบทว่าธรรมอันลามกทั้งหลายเป็นมลทินและทั้งโลกนี้และโลกหน้า ก็ธรรมอันเป็นลามกทั้งหลายนั้นนะคะ อรรถกถาจารย์ท่านหมายถึงอกุศลธรรมทั้งหลายนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นมลทินทั้งโลกนี้ก็คือชาตินี้และโลกหน้าก็คือชาติหน้า ส่วนบทว่าเราจะบอกมลทินอันยิ่งกว่ามลทินเหล่านั้นที่ได้บอกมาแล้ว ก็คือความประพฤติชั่ว ความตระหนี่และอกุศลธรรม ก็เพราะอวิชชานั้นเป็นมลทินอย่างยิ่ง อวิชชาคืออะไร อวิชชาก็คือการไม่รู้แจ้ง ก็คือความไม่รู้ความเป็นจริงของสิ่งต่างๆ โดยถูกต้องแจ่มแจ้งนั่นเอง คือหนึ่ง ไม่รู้จักทุกข์ คือไม่รู้ว่าอะไรที่เป็นตัวทุกข์ เช่น ไม่รู้ว่าความเกิดเป็นทุกข์ สอง ไม่รู้จักเหตุทำให้เกิดทุกข์ คือไม่รู้ว่าเหตุนั้นเกิดมาจากตัณหาคือโลภะนั่นเอง สาม ไม่รู้จักความดับทุกข์ ก็คือพระนิพพาน ไม่รู้ว่าทุกข์นั้นเมื่อเกิดขึ้นแล้วสามารถดับได้โดยกำจัดตัณหาให้หมดไป สี่ ไม่รู้จักทางที่จะให้ถึงความดับทุกข์ ก็คือไม่รู้ว่าทุกข์นั้นจะดับสนิทได้ด้วยมรรคมีองค์แปด ไม่ได้ดับด้วยการวิงวอนขอร้อง ห้า ไม่รู้จักอดีต หก ไม่รู้จักอนาคต เจ็ด ไม่รู้จักทั้งอดีตและอนาคต แปด ไม่รู้จักปฏิจจสมุปบาท คืออะไรเกิดขึ้นแล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นต่อ ส่วนบทว่าภิกษุทั้งหลาย ท่านทั้งหลาย ละมลทินนั้นได้แล้ว ย่อมเป็นผู้หมดมลทิน ตรงนี้หมายความว่าภิกษุทั้งหลาย ท่านทั้งหลายเมื่อละมลทินนั้นได้แล้ว ย่อมเป็นผู้ไม่มีมลทิน ในการจบพระธรรมเทศนาชนเป็นอันมากก็บรรลุอริยผลทั้งหลาย มีโสดาปัตติผลเป็นต้น ดังนี้แล เรื่องกุลบุตรคนใดคนหนึ่งก็จบลงนะคะ ก็ขออำนาจแห่งบุญกุศลที่พวกเราได้ฟังพระสัทธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งโดยการอ่านและการฟัง รวมทั้งการใคร่ครวญ การค้นคิด ที่พวกเราได้เจริญแล้วนี้ จงเป็นอุปนิสัย เป็นอัธยาศัย ให้รู้ยิ่งในธรรมที่ควรรู้ ให้ละในธรรมที่ควรละ ทำให้แจ้งในธรรมที่ควรทำให้แจ้ง ให้เจริญในธรรมที่ควรเจริญ มีการเจริญสติปัฏฐานสี่เป็นต้นให้บริบูรณ์ เพื่อตรัสรู้อริยสัจสี่อันเป็นธรรมที่พ้นทุกข์ ตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้โดยทั่วหน้ากันทุกๆท่านเทอญ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วยนะคะ